ปฏิบัติธรรมต้องเลิกช่วยตัวเองไหมคิดเห็นกันอย่างไรพี่มาถูกค่ายแล้วพี่มาถูกค่ายแล้วเริ่มที่พี่มาวินการทําสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นธรรมชาติสําหรับผมและก็คนทั่วไปแต่ถ้าเราเลือกที่จะเข้าสู่การปฏิบัติที่มากขึ้นถ้าเราสามารถทําให้น้อยลงหรือหยุดทําไปได้ก็น่าจะดีในการแต่มันจําเป็นไหมที่ต้องเลิกไปเลยถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติถ้าในตอนนี้ที่ใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับคิดว่าอาจจะยังไม่จําเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบครับเป็นสิ่งที่ชอบ โอเคตอบตรงดีพี่ชอบผิวดีว่างคะถ้าคิดเร็วๆนะก็จะคิดแบบเขามันคนละเรื่องกันนะปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติปและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่พี่ก็มานั่งทบทวนว่าเวลาสมมติจะช่วยตัวเองเนี่ยจะมีอารมณ์แล้วก็จะมีความฟุ้งแล้วนึกถึงหน้าคนโน้นหน้าคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ก็คิดว่าไอ้นี่มันเป็นการใส่ตีอารมณ์ตีให้มันโป่งพองอะแล้วอารมณ์มันมีความราคะมันมีความใคร่มันมีความแบบ ลัส <L> ภาษาเกตแค่เรียกว่าลัสซึ่งสำหรับพี่เนี่ยถ้าเรายังมีสิ่งสิ่งนี้อยู่เนี่ยมันจะบรรลุได้ยากมากเลยมันจะเป็นการยึดติดตรงนี้มากเลยดังนั้นพี่จะตอบว่าไม่สามารถช่วยตัวเองได้ถ้าคุณปฏิบัติอยู่ในภาคของการปฏิบัตินี่คือคําตอบของพี่ครับโอ้บ <Okay. S 2> รรลุกันฮะว่าใครผิดใครถูกอ่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะสิ่งเหล่านี้จัดอยู่ในส่วนของกามอารมณ์กามอารมณ์นี้เป็นคุณสมบัติของพระอนาคามีเท่านั้นที่จะสามารถละได้อย่างเด็ดขาดและ เมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถเข้าบรรลุถึงความเป็นอนาคาบีสิ่งเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราและการที่มันมีอยู่ในตัวเราเนี่ยหากสิ่งสิ่งนั้นที่เรากระทาลงไปและถ้าเป็น ระดับของปุถุชนนะไม่ล่วงพุทธจริทธิ์พวกอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นข้อห้ามใดๆเลยทางด้านการปฏิบัติธรรมชัดนะคะถ้าอย่างนั้นถามอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าพระอนาคาม,มีเท่านั้นถึงละได้แบบเด็ดขาดเลยถ้าอย่างนั้นอย่างพระโสดาบันหรือพระสกทา,าคามีแสดงว่าท่านยังมีการช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้อยู่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่เป็นบาปใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่มีข้อห้ามทางศีลหรือสิขาบทใดๆที่จะกําหนดความเป็นบาปในสิ่งนั้นสบายใจเลยพี่วุด,ดพวีพี่มาถูกค่ายแล้วพี่ oh, มาถูกค่ายแล้วโอ้สีหน้าพี่วด,ดีเรามาถูกค่ายแล้วตอนนี้ <c oughs> ไม่จะได้ไหวพระเสร็จแล้วก็ไปต่อ oh. ใช่ไหม <c oughs> ไอนที่โจ๊กออนนี้อ้ทนนีโจ๊กออนทีโจ๊กออนทีโจ๊กเล่นๆน,นะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะพี่เข้าใจว่าการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันเป็นความเป็นธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาติ mm. แต่ละดีพี่แต่พี่ไม่คิดว่านี่คือประเด็นที่ในค่ายนี่จะพูดแต่มันเป็นการเปิดโลกมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ฟังจากว่าอาจารย์ต้นเองเนี่ยพี่ก็ยังจะรู้สึกผิดรู้สึกรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง Hmm. เพราะว่าในการช่วยเหลือตัวเองบางทีตอาปฏิบัติซึ่งพี่ปฏิบัติอยู่เนี่ยพี่จะ feel b a มากงนั้นพี่จะคิดว่ามันอาจจะมีอีกหลายอย่างเพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ้ยเราผิดศีลหรือว่าเราเป็นคนบาปดังนั้นคําถามนี้ปมมือให้เธอด้วยครับดีมากครับขอบคุณค่ะ